โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร แจ้งการปรับเปลี่ยนเวลาเปิดให้บริการ โดยวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา และวันเสาร์วันอาทิตย์ ให้บริการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง หรือ หนึ่ง สี่ สี่ แปด นอกจากนี้แผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟู เปิดบริการธาราบำบัด เพิ่มเป็น สาม วันต่อสัปดาห์ ในวันอังคาร วันพุธ และวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ที่แผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟู ชั้น สอง โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร สามารถจองคิวหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม เจ็ด หก สาม หนึ่ง สอง และ ศูนย์ สอง สาม สอง เก้า แปด หนึ่ง สี่ สาม งานทุนการศึกษา สจล.ประกาศรับสมัครทุนภายนอก ทุนมูลนิธิสมเด็จพระสังฆราชเจ้าในพระสังฆราชูปถัมภ์ ทุนการศึกษาคุณวุฒเถระ ทุนวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม และทุนการศึกษามูลนิธินายห้างโรงปูนผู้หนึ่ง สำหรับนักศึกษาชั้นปีที่สองขึ้นไป ทุกคณะ ทุกวิทยาลัย และทุกวิทยาเขต เปิดรับสมัครถึงวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักศึกษาสามารถอ่านรายละเอียดคุณสมบัติของแต่ละทุนได้ในระบบทุนการศึกษาออนไลน์ ที่เว็บไซต์ scholarship dot k m i t l dot a c dot t h หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่งานทุนการศึกษา สำนักงานกิจการนักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ อาคารสำนักงานอธิการบดี ชั้น สี่ หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สอง เก้า แปด ศูนย์ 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 ต่อ สาม หนึ่ง แปด สาม KMITL MASTERCLASS เปิดคอร์สเรียนฟรีเดือนกันยายน สำหรับนักเรียนนักศึกษาและบุคคลทั่วไป จำนวน สอง วิชา ได้แก่ วิชา Design Thinking ฝึกทักษะคิดเชิงออกแบบ Step by Step เหมือนองค์กรระดับโลกใช้จริง เหมาะกับนักศึกษาที่อยากเพิ่มความคิดสร้างสรรค์และทำงานเป็นทีม และวิชา The Power of Taking Risks in Life เรียนรู้ Mindset การกล้าเสี่ยงอย่างชาญฉลาด คุณจะได้แรงบันดาลใจและมุมมองใหม่ ต่อชีวิตความกล้าและความมั่นใจในการตัดสินใจ ทักษะชีวิตที่ใช้ได้จริง เมื่อเรียนจบคอร์ส จะได้รับใบ certificate จากสจล.สนใจเข้าสมัครเรียนได้ที่ เค แอล ไอ เอ็กซ์ ดอท เค เอ็ม ไอ ที แอล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สจล.โดยสำนักงานกิจการนักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ จับมือกับบริษัทไทยฮอนด้าจำกัด จัดโครงการไทยฮอนด้า X KMITL หกสิบ ปีไทยฮอนด้าขับขี่ปลอดภัยเพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน ทำพิธีรับมอบหมวกนิรภัย มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม จำนวน ห้าร้อย ใบ ให้กับนักศึกษาและบุคลากรสจล.ณ ลานอเนกประสงค์ อาคารสำนักงานอธิการบดี โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์คมสารมาลีศรี อธิการบดีสจล.และคุณสุคติสัพพวัฒน์หัวหน้าเจ้าหน้าที่บริหาร กลุ่มงานบริหารองค์กร บริษัทไทยฮอนด้าจำกัด ร่วมรับมอบหมวกนิรภัย พร้อมด้วยผู้บริหารบุคลากรของทั้งสองหน่วยงาน และนักศึกษาสจล.การสนับสนุนครั้งนี้เป็นการช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยในการใช้รถจักรยานยนต์ให้กับบุคลากรและนักศึกษา และยังเป็นการร่วมสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยทางถนนได้อย่างยั่งยืนในสังคม
ปีนี้จนถึงปีหน้าเนี่ยครบรอบ หกสิบหก ปีลาดกระบังครบรอบ หกสิบ ปีของ Honda เราทำงานร่วมกัน แล้วก็เป็นโครงการความปลอดภัยร่วมกันให้กับนักศึกษา โครงการนี้มันจะเป็นโครงการเล็กๆในภาพโครงการความปลอดภัยใหญ่ๆนะทาง Honda เองก็ให้ความกรุณากับทางสถาบันโดยที่มอบหมวกกันน็อกมาให้พวกเราทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยใบสถาบันเองเนี่ยก็สั่งทำหมวกกันน็อกเพิ่มเติมจากที่ทาง Honda ให้เราสั่งอีก หนึ่งพัน ใบ ก็รวมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ใบนะครับ ปัญหาของหมวกกันน็อกก็คือน้องไม่ยอมใส่ น้องครึ่งหนึ่งนะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตอนนี้ไม่มีใบขับขี่ ทางเราก็ร่วมกับ Honda Honda ก็รับสอนให้เราเลยเดือนละ สี่สิบ คน เราไม่ได้ห้ามเขาใช้หรอก แต่ขอให้อยู่ใน Safety Awareness ขอให้เด็กๆทุกคนได้หมวกไปแล้วใส่ ขอให้ทุกๆคน ขับรถออกไปด้วยความตระหนักว่าฉันจะต้องปลอดภัยนะครับ
ไทยฮอนด้าเนี่ยเราอยากจะรณรงค์เรื่องขับขี่ปลอดภัย แล้วก็อยากจะให้ผู้ใช้รถจักรยานยนต์ของเราเนี่ยมีความปลอดภัยในการใช้ยานพาหนะนะครับบนท้องถนน วันนี้ก็เลยเป็นโอกาสอันดีนะครับได้มาร่วมกับทางสจลในการที่จะนำหมวกกันน็อกนะครับประมาณ ห้าร้อย ใบนะครับมาให้นิสิตนักศึกษาและคณะอาจารย์ นอกเหนือจากนี้เองเนี่ยเรายังมีนะครับกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำใบอนุญาตขับขี่ การสอนหรืออบรมนะครับในเรื่องของการขับขี่รถจักรยานยนต์ เพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปเนี่ยเราอยากจะร่วมมือกับทางสจลให้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญครับ
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จัดงานมุทิตาจิตผู้เกษียณอายุการปฏิบัติงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกษียณอย่างเกษมเพชรงามลาดกระบัง เมื่อวันที่ ห้า กันยายน โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์คมสารมาลีศรี อธิการบดีสจล.เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรเมศวร์ อัศวเรืองพิภพ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จำรูญ เล้าสินวัฒนา ประธานสภาคณาจารย์และพนักงานสจล.คุณนพชัยวีรมาน เลขาธิการสมาคมศิษย์เก่าสจล.และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประกิต ตังติสานนท์ อดีตอธิการบดี และประธานชมรมผู้เกษียณอายุสจล.พร้อมด้วยผู้บริหารและบุคลากรของสจล.ซึ่งในปีนี้มีผู้เกษียณอายุการปฏิบัติงานจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด ท่าน